อ่ะ เชฟแซมเชฟแซมก็เอาแล้วเอาเลย เฮ็ดหยังกินเชฟ
ทอดไข่ครับ
เชฟแซมกระทะอะไร กระทะรั่วหรือกระทะร้อน
เด้อพี่น้องทอดไข่ โอ้
ต่อไข่มือเดียวบ่ น่ากินกัน
ไข่พัก มา
ไอ้แสบๆเด้อเอาสองหน่วยนึงบ่
สองพวก
เอาหาเทียมันแสบมันเด้
จะได้หลาย วันนี้
ยังล่ะหั่น
วันนี้ชู
พระเยซูโอ้ พระเยซู
ยังอีกวะ รสดี
ผงนัวผงนัว
คือบ่ออก ได้ล่ะ ตับพี่ตับพี่
เอาอันนั้นเลย
โอ้ย
เชฟกระทะฮ้อน โอ้ ฮ้อนเหรอบ่นี่
ยอด
ไข่ฟูมาก
โอ้เรียกใส่กระเทียม เทียมมาเทียม
เชฟยุ่งใส่กระเทียม
หอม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 
กินมาเข้มแต่กินกิน
แล้วหอมกัน
ไม่ไม่แล้ว
ไป
พร้อมรับพร้อมรับ ใส่หอมปลอมแล้วเนี้ย โอ้
ไปตัวเบาไปตัวว่าไงบ่
พริกแน่พริกแน่พริกแน่ พริกแน่ หอมปลอมเนี่ย หอมปลอมปลูกเองเนี่ย
ไปตัวไหม หอมป้อม
ฮ่าฮ่า โอ้ยนั่งนี่บ้านถูก
มาหกเนี่ย มารับเด้อ
เดี๋ยวให้มันสุกก่อนมันมาทันสุก
เอา แต่มา
เอาลง
เอา
เบิ่งผลงาน
โอ้ย
เบิ่งผลงาน
พอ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 
เอาเชฟเชฟเอาให้พี่น้องเบิ่งกันนะ
เสียไปก็ละ
กินแซ่บบ่ เป็นไงพอใจบ่
ยอด